สวัสดีตอนบ่ายค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่ข้างบ้านค่ะ วันนี้นะคะเราได้พักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ก็เลยอยากจะพามาเดินชมสวนนะคะ ตัวเราก็ไม่ได้เห็นสวนตรงนี้นะคะ มาสักพักแล้วนะคะ เพราะว่าออกไปทำงานทุกวันเลยนะคะ ก็ฝากสวนไว้กับนัดค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้พักผ่อนนะคะ ช่วงบ่ายเนี่ยสวนของแม่นะคะ จะร่มรื่นนิดนึงนะคะ ก็เลยน่าจะพาเดินดูได้นะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนัดช่วยตัดแต่งต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มได้แดดขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ ตอนแรกเนี่ยสวนของแม่นะคะ จะเป็นสวนร่มรำไรนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ยหลาย ๆ ต้นนะคะ ที่สวยช่วงหน้าฝนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะจำศีลแล้วนะคะ อย่างเช่นต้นกระเจียวนะคะ ก็อยากจะพามาเดินดูอัปเดตต้นไม้อื่น ๆ ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวไปเดินดูสวนแม่ด้วยกันเลยนะคะเนี่ยค่ะวันนี้นะคะท้องฟ้าสดใสค่ะประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ ก็สวนแม่นะคะจะร่มรื่นนะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าบ้านเริ่มที่จะมีร่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตสวนในระเบียงนะคะนี่ค่ะ ก็สวนในระเบียงนะคะ ก็จะมีทางเข้าเล็กๆนะคะ ต้นพวงครามกำลังสวยเลยค่ะ ก็ด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะมีต้นหมากผู้หมากเมียนะคะอันนี้เอามาปักชำนะคะ ปักชำจนแบบว่าตอนนี้เขาสูงมากๆเลย แล้วก็ต้นพวงครามออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งเพิ่มนะคะ ก็นัดก็ตัดแต่งเท่าที่ทำได้นะคะนี่ค่ะ ดอกยังสวยอยู่เลยนะคะ ก็เพิ่งจะโรยไปเยอะเหมือนกันนะ หมายถึงว่าแบบเขาเพิ่งม่วงไปเนาะแล้วก็อันนี้เริ่มเป็นสีเขียวละแล้วก็มีชุดใหม่ที่แบบว่าค่อยๆบานออกมานะคะ บานตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็ต้นนี้เนี่ยคือดอกสวยมากๆ แล้วก็เป็นดอกสีม่วงเนาะมันก็จะทำให้ดูแบบว่ามีสีสันแบบว่าตัดกับข้างบ้านนะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่มีมดแดงด้วยนะคะ เวลาแบบว่ามาดูเนี่ยก็คือจะบางทีเนี่ยจะเจอรังมดแดงตลอดเลยเนี่ยค่ะ แต่ดอกเขาสวยนะ เหมาะกับการแบบว่า คือคุ้มค่าที่จะเลี้ยงนะคะ ต้นนี้เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาจับตัดแต่งตัดเลื้อยให้เขาไปจนจนถึงประตูตรงโน้นนะคะ เพราะว่าตั้งใจพยายามจะทำให้เขาแบบว่าเป็นซุ้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบให้ไปถึงหน้าประตูเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นผึ้งเนี่ยค่ะ ผึ้งชอบมาก ผึ้งเขาจะชอบมาตอม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนกมานอนด้วยนะคะ กลางคืน <laughs> โอเคค่ะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ต้นนี้ต้องได้รับการใส่ปุ๋ยแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นต้นเข็มขาวนะคะ คราวที่แล้วที่พามาชมยังแบบว่าไม่มีดอกเลย ตอนนี้มีดอกแล้วค่ะ นี่ ก็คือใบเริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ ขาดสารอาหารแล้ว ความจริงน่าจะเอาลงดินได้แล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็ต้นค่อนข้างที่จะโตแล้วนะ แต่ว่าก็คือออยู่ในกระถางเขาก็อยู่ได้นะ นี่ก็เป็นปีแล้วเหมือนกันเนี่ยค่ะ ใบเริ่มที่จะต้องการธาตุอาหารแล้ว เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะมีหูกระจงนะคะ สูงขึ้นเรื่อยๆเลย ตอนนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ เนี่ยค่ะ เขาสูงขึ้นเรื่อยๆเลย อยู่ในกระถางเล็กๆแค่นี้เองค่ะ เนี่ยกระถางไซส์เนี้ย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นต้นใบนาคนะคะ ใบนาคที่เป็นใบสีน้ำตาลนิดนึง สวยมาก เวลาใบออกใหม่ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ให้อารมณ์แบบว่า เอ่อ มันไม่เขียวไปทั้งหมดเห็นไหม ฉากหลังจะเป็นต้นสีเขียวของต้นสนมังกรนะคะ ให้อารมณ์คล้ายๆหน้าฤดูใบไม้ร่วงของต่างประเทศเลย อันนี้จะออกเป็นสีแบบแดงๆน้ำตาลนะคะ รู้สึกจะใบนาคชมพูนะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยค่ะ ใบเขาจะสวย และด้านข้างตรงนี้ก็จะมีต้นหงฟู่นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยใบจะต้องเป็นสีแดงนิดนึงเนี่ยเป็นแบบแดงแบบนี้นะ แต่อันนี้เขาเป็นใบแก่แล้ว เดี๋ยวเขาจะต้องอขึ้นใบใหม่มาก็จะเป็นใบสีแดงๆม่วงๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มสามสีค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีกล้วยไม้นะคะ พร้อมวัชพืชหนึ่งต้น เดี๋ยวตรงนี้ต้องให้นัดเอาออก <laughs> หญ้าค่ะ อันนี้หญ้ามันขึ้นเอง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีต้นอ่า Sky Pencil นะคะ ต้นนี้เริ่มเริ่มไม่ค่อยสวยเท่าตอนเอามาแบบว่าปลูกครั้งแรกแล้ว แต่เขาอยู่ในกระถางเนาะ อาจจะโตไม่ได้เต็มที่ แต่ว่าอ่าก็โอเคนะ เขามีอ่าใบใหม่ขึ้นมา เนี่ยค่ะ ใบใหม่ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็อ่ากิ่งไหนที่มันเหมือนจะแก่นะคะ เราก็ตัดไปแล้วนะคะ ตัดทิ้งไปละ นี่ ใบเขาก็จะเขียวแบบนี้เลย เขาจะแบบตั้งตรงเหมือนดินสอมั้งก็เลยได้ชื่อ Sky Pencil ไหมหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้คิดเอง โอเค ต่อมานะคะ ก็จะมีส้มหลอดอะไรนะ <laughs> ส้มหลอดด่างนะคะ แคระนะ เนี่ยตรงเนี้ยก็คือจะตัดเป็นพุ่มนะคะ นี่ฝั่งนี้แล้วก็มีอะไรอีก ต้นนี้ค่ะ ในกระถางเนี้ยอยู่มาเป็นปีละ ต้นผีเสื้อ <laughs> อยู่ในกระถางเนี้ยอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ อยู่ได้อยู่ทน แล้วก็ตรงนี้จะมี เอ๊ะ จำชื่อไม่ได้ ต้นอะไรนะ ดอนหญ้ามั้ง สีขาวนะคะ ยังไม่ค่อยโตเลย อยู่ในกระถางก็จะแบบว่า อ่า โตช้านิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีต้น อ่า มุจรินนะคะ ให้ดอกสีชมพู ใบเขาไม่ค่อยสวยเลยอะ ไม่เหมือนตอนที่มาปลูกตอนแรกอะ เนี่ยแต่ดอกสีชมพูแบบนี้นะ อันนี้เราคิดว่าเขาอาจจะไม่แฮปปี้ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะย้ายไปลงดินแทนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีต้นใหญ่ๆ นี่คือต้นหลิวทองค่ะ นี่โตขึ้นมากเลย เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กเลยนะคะ ต้นแบบสูงมาแค่ประมาณเมตรหนึ่งอะซื้อมานะ ตอนนี้ก็ห้าปีเข้าไปละ เขาชอบตรงที่เขาอยู่มาก จะเป็นแบบใบออกมาใหม่ก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ สูง สูงกว่าสี่เมตรแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าสูงได้ถึงสี่เมตร ตอนนี้น่าจะประมาณหกเมตรแล้วนะ มีสองต้นค่ะ ตรงทางลงบันไดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเฟื่องฟ้าด้านบนตรงนี้ก็นัดเพิ่งตัดแต่งไปนะคะ เริ่มมีดอกแล้ว เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวหน้าแล้งฝนหยุดนะคะ ก็คือดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยจะเริ่มกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีอากาเว่นะคะ ซึ่งยังอยู่น้ำก็แทบไม่ค่อยได้ลดเลยนะ คือเขาทนแรงเนาะต้นเนี้ยอ่าแล้วก็มีอ่าลูกออกมาเต็มเลย แต่ว่าอ่าถอนออกไปขยายพันธุ์แล้วนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโซนสนามหญ้าสวยมาก เริ่มเขียวเขียวไปหมดละ แต่ว่ามันถ้าดูใกล้ๆมันจะมีวัชพืชแซมอยู่บ้างนะ แล้วก็จะมีต้นล่ำซำ ต้นล่ำซำสวยมากเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบต้นไม้ใหญ่ที่ใบไม่ค่อยร่วงนะคะ คือร่วงเหมือนกันแต่ร่วงน้อยมากนะคะ ตลอดปีเขาจะสวยแบบนี้แหละต้นล่ำซำนะคะ มาตรงนี้ก็จะมีอ่าวิวภูเขานิดนึงนะคะ อยู่ด้านหลังตรงนู้น นี่ โอเค เดี๋ยวไปลงลงไปดูด้านล่าง ตรงนี้ก็จะมีต้นหมากเหลืองนะคะ ด้านบนก็จะเป็นเฟื่องฟ้านะคะ ที่อยู่บนซุ้มนะคะ สีชมพูนิดนึง นี่ ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้านะคะ สวยมากๆ แล้วก็ต้นหลิวทองนะคะ ต่อมาลงบันไดมานะคะ เดี๋ยววันนี้วิดีโออาจจะไม่ยาวนะ ก็คือพาเดินดูชิวๆเนาะ เราก็ไม่ได้ดูสวนนี้หลายวันแล้วเหมือนกัน ด้านอ่าตรงข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นต้นอ่า หนวดปลาบึกอ่าไม่แคระแล้วมั้งเนี่ย น่าจะใหญ่เหมือนกันนะ ก็คือต้นเนี้ยใบเขาจะประมาณนี้ นี่ค่ะ ใบเขาจะใบใหญ่ๆกลมๆแบบนี้ ต้นนี้ก็คือปลูกมาตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ ปลูกไว้สองฝั่งเลย อันนี้จะเป็นโซนที่เพิ่งจะเอาต้นไม้มาขยายพันธุ์นะคะนี่ค่ะ ต้นอากาเว่ต้นเล็กนะคะ แล้วก็จะมีพวกต้นต้นดอกไม้ต้น เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันให้ดอกสีขาวอะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ <laughs> ต้นเดหลีมั้งเออน่าจะต้นเดหลี เดี๋ยวพามาเดินฝั่งนี้นิดนึงดีกว่า กลัวมันจะย้อนแสงด้วยแหละ โอเค ฝั่งนี้ก็จะมีอ่าที่นั่งนะคะของแม่ นี่ค่ะ ต้นกระเจียวที่เราปลูกช่วงหน้าฝนนะ ตรงนี้เราปลูกเต็มเลยนะ เป็นสีชมพู ตอนนี้เขาเริ่มที่จะ จำศีลแล้วนะคะ ก็คือเห็นแบบนี้ยังไม่ตายนะ คือเขาจะเหมือนล้มล้มไปนะคะ ล้มไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแห้งแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ตัดหรือว่าถอนทิ้งนะ ก็คือค่อยถ้าพอเขาแห้งปุ๊บเราสามารถดึงใบใบของเขาออกมาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าหน้าฝนประมาณเดือนพฤษภาก็จะออกมาใหม่นะคะ เนี่ย ปลูกไว้เต็มเลยแนวตรงนี้นะคะ หันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนของแม่แบบนี้นะคะ ร่มรื่นมาก ข้างบนตรงนี้จะเป็นต้นคริสติน่านะคะ ตอนแรกก็ซื้อมาเล็กๆ ตอนนี้กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ละ ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีต้นมะม่วงของเพื่อนบ้านนะคะ คือเขาเลยมาฝั่งเราเยอะเนาะ เดี๋ยวคงต้องตัด ตรงนี้จะมีต้นพวงครามของเราด้วยนะ แม่ปลูกไว้แล้วก็มันขึ้นเลื้อยไปบนต้นมะม่วง <laughs> กลายเป็นสีม่วงอยู่ด้านบนตรงนู้นอะเนาะตรงนู้นเลย พวงครามนะคะ คือถ้าต้นมะม่วงนี้ได้ตัดออกบ้างก็อาจจะได้แดดให้ต้นไม้ฝั่งนี้นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นต้นบุษบาฮาวายนะคะ ที่เอามาปลูกให้มันคลุมดินนะคะ ตอนนี้ก็ แบบหลงเหลงนิดนึงเพราะว่าแดดเขาได้ไม่เต็มที่เนาะ แล้วก็ต้นนี้ต้นไทรปัตตเวียนะคะ ต้นนี้ก็คือโตช้า แล้วก็ต้นนี้ค่ะชาลีแดง ชาลีแดงถือว่าโอเคนะ อยู่ในร่มได้ ตรงนั้นจะมีพยับหมอกนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นเนี่ยจะเป็นต้นกระเจียว ช่วงหน้าฝนพฤษภานะ ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าคือสวยมากๆ แต่ตอนนี้ก็คือมันยังสวยอยู่นะ ยังมีความ คือแม่เขาจะชอบแบบว่าเล่นไม้ใบที่มีหลายๆสีนะคะเนี่ย มันจะมีสีแดงสีเขียว สีเทา สีดำปนกันไปหมดเลยนะคะ มันก็จะได้หลากหลายอารมณ์นิดนึง เนี่ยค่ะ ใบแตงโมนี่ก็สวยนะ ได้อยู่ตรงนี้เขาแฮปปี้มากๆ สวยกว่าตอนอยู่ในบ้าน ก็เลี้ยงไว้อย่างนี้เลยนะ แมลงโรคก็ไม่ค่อยมีนะคะ เลี้ยงง่ายมาก อันนี้ต้นตั้งแต่ปีที่แล้ว เอ๊ะ ปีนี้สิอาจจะต้นปีนะ ประมาณเดือน มกราเนาะ ตอนนี้มันเดือนพฤ พฤศจิกาละ ก็สิบเอ็ดเดือนละ ต้นเฟิร์นใบ เฟิร์นใบเงินนะ ถ้าจำไม่ผิด ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีพวกบอนพวกอะไรนะคะ ที่แบบชอบร่มนะคะ ก็เอามาปลูกแบบว่า แซมแซมไว้กับพวกต้นไม้ที่แบบว่าชอบแดดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ดอกสวยมากต้นอะไรเอ่ย อะไร เออจำชื่อไม่ได้ ช่วยบอกชื่ออีกทีได้ไหมคะ เออ ลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ ดอกเขาสวยมาก นี่เขาจะเป็นเมล็ดหรือยังไงไม่รู้นะ คือสวยมากอะ่ะ แล้วก็อันนี้คือมันเหมือนมีทั้งดอก มีทั้งแบบเมล็ดสีดำๆต้นเนี้ย แล้วโตช้าด้วยนะ อันนี้เราให้นัดช่วยตัดไปปักชำละ เราชอบ เพราะว่าเราจะเอาไปปลูกที่สวนอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนที่มีต้นกระเจียวนะ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะล้มละ ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะหายไปหมดเลย ตรงนี้ก็จะโล่ง สามารถปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็จนถึงเดือนพฤษภาเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ อ่าโซนตรงนี้จะมีต้นแดงอินโด ซึ่งตอนนี้ตัดไปปักชำเยอะมาก เพราะว่าอ่ะตอนแรกมันแน่นมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือโหลง โหลงเหลงมาก <laughs> แบบโล่ง แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแตกกลับมาใหม่อยู่ดีนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไร โอเค ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีต้นมะขามเทศด่าง ต้นเอื้องไหมนานะคะ เอื้องไหมนา ค่อนข้างที่จะโตสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ โซนตรงนี้นะ มันจะมีต้นลิลลี่นะ เดี๋ยวเราจะรอดูว่าเขาจะกลับมาไหม ลิลลี่สี สีเลือดหมูอะ <laughs> ที่ซื้อมาคราวที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เอื้องไหมนา จะเป็นดอกสีแดง คือแม่เขาชอบสีแดงเนาะ เจอดอกสีแดงก็จะซื้อมา นี่ค่ะ น่ารัก เหมือนหน่อไม้เลยอะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะมีต้นเกล็ดแก้วที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะตรงนี้เขาได้ร่มเนาะ ตอนแรกมันมีร่มของต้นน้ำเต้าญี่ปุ่นนะคะ เนี่ย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอถอยมาหน่อย มันแดดแดดส่อง เนี่ย มันเป็นแบบ เดี๋ยวเอาลองเอามือบัง <laughs> บังแดด เอ่อ ตอนนี้นัดตัดละ ก็คือจะได้แดดเพิ่มขึ้นนะคะ โซนด้านล่างตรงนี้น่าจะโอเคขึ้นค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีแต่ร่มนะคะ ก็แบบต้นไม้ที่ชอบแดดก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยฟู เดี๋ยวต้นนี้น่าจะ happy มาก เพราะว่าเป็นต้นชาฮกเกี้ยนเนาะ เดี๋ยวได้แดดแล้วก็จะได้ฟู ต้นสนนี้ก็คง happy ขึ้นเยอะเลย เพราะตอนแรกมีแต่ร่มของอต้นน้ำเต้าญี่ปุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นต้น baby ที่แยกออกมา เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกที่สวนอังกฤษด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ปีนี้นะคะ ได้ซื้อต้นกล้วยไม้อะไรมาอย่างเงี้ย ก็ยังอยู่นะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นต้น ลิ้นมังกรนะคะ ที่ถอนออกไปนะคะ เอาไปใส่กระถางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายไปปลูกโซนอื่น เพราะว่าตรงเนี้ยช่วงที่ฝนมาตกเยอะๆ แล้วเขาโดนน้ำเยอะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันมันไม่สวยไปเลยอะ่ะ เหมือนเขาโดนน้ำเยอะเกิน แล้วก็จะตายจะเน่ายังไงไม่รู้ ก็เลยเคลียร์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นต้นไม้อย่างอื่น หรือไม่ก็อาจจะทำเป็นอย่างอื่นไปเลย อาจจะมีพวกรูปปั้นหรืออะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวแล้วแต่แม่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้านหลัง ต้นหมากผู้หมากเมียนะคะ เกิดจากการปักชำทั้งนั้นเลย เพราะว่าตัดมาจากฝั่งนี้ค่ะ นี่ ฝั่งนี้นะคะ ปักชำเอ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ซื้อมาสิเนาะ แล้วก็เขาก็โตขึ้นเยอะเลย แล้วก็เอามาปักชำขยายพันธุ์นะคะ นี่ต้นสน สนบลูค่ะ ไม่ค่อยบลูเท่าไหร่ละตอนนี้ แต่ว่าเขาก็ดูดีขึ้นนะ ตอนแรกเขาดูเหมือนแบบบางๆ แต่พอแบบว่ารู้สึกว่าถ้าได้แดดเขาจะแบบฟูขึ้นเยอะเลยค่ะ โซนฝั่งนี้ก็จะมีต้นกล้วยไม้ดินนะคะ แล้วก็อันนี้กล้วยไม้ดิน และอันนี้น่าจะเป็นบัวดินค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีบุษบาฮาวายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้น เทียนหยดสีขาวค่ะ นี่ตรงนี้จะมีทางเดินที่อ้อมมาได้นะคะ อันนี้จะมีต้นหมาก ต้นหมากเนี่ยน่าจะขึ้นเอง <laughs> ก็เลยปล่อยไว้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกต้นบอน แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เอ่อ นี่ค่ะ เข็มปัตตะเวียสีแดงนะคะ ฉากหลังตรงนี้นะคะ จะมีต้น จำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย ต้นอะไรนะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยคือเขา เขาต้นใหญ่มาก แล้วก็ตอนนี้ตัดตัดออกไปประมาณสองต้น หรือว่าหนึ่งต้นไม่รู้นะ เอาไปปักชำไว้ที่สวนอังกฤษนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งปักไปได้ไม่กี่วันเอง น่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูสวนโซนนั้น เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำสวนโซนนั้นต่อนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างก็จะมีต้นไม้ที่ปลูกไปช่วงปีนี้นะคะ ก็จะมีต้นพวกนี้ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ แล้วก็เกล็ดแก้ว แล้วก็จะมี ต้นแดงชาลีค่ะ ตรงนี้จะมีเฟิร์นข้าหลวงนะคะเนี่ย ตรงนี้มีต้นลิ้นมังกร ซึ่งตรงนี้เขาโอเคมากเลยนะ เขา happy เพราะว่าไม่โดนแดดด้วยแหละ และใบเขา healthy แบบสุขภาพแข็งแรงมาก แต่ว่าไอไอข้างข้างบนเมื่อกี้เราเอาใส่กระถางไว้ละ ให้นัทช่วยเอาใส่กระถางเพราะว่าต้องย้ายไปไว้ที่เขาชอบร่มนะคะ นี่ค่ะ กล้วยไม้ดินก็ยังอยู่นะ เนี่ยยังมีดอกอยู่ ดอกหลายสีเลย ฝั่งนี้นะคะ ต้นอ่าต้นแดงชาลีอ่ะสังเกตได้ชัดเลยพอเขาอยู่ใต้ร่มนะคะ เขาจะอยู่ใต้ร่มของเนี่ย ต้นเนี้ยกระดิ่งนางฟ้านะคะ ก็จะสีไม่ค่อยแดงจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าก็ยังโชคดีที่มีสีแดงของต้นอ่า ต้นอะไรนะ หู หูกว้างเหรอ ต้น อ๋อ หูปลาช่อนค่ะ เออ มันมีสีแดงนิดนึง มันก็จะแบบ เออ ดูมีหลายสีตัดกันนะคะ อันนี้จะเป็นขาไก่ดำด่างค่ะ ก็คือแม่พยายามเล่นใบไม้หลายๆสีนะคะ จะได้สวย อ่า ต้นนี้ กวักมรกตก็ยังอยู่โอเคนะคะ อยู่ในกระถางนะคะ อันนี้ก็น่าจะปลูกปีนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เนี่ยค่ะ พอโดนแดดเขาจะสีแดงมากๆเลย แต่ว่าถ้าแดดไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ก็จะออกเขียวๆนิดนึงนะคะ หูปลาช่อน อันนี้ต้นอ่า เข็มปัตตะเวียด่างนะคะ เวลาออกดอกสีแดงก็จะสวยเด่นเลย ด้านนี้ก็จะเป็นต้นหูกระโจงนะคะ แคระค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเข็มนะคะ เข็ม เข็มแดงสักอย่างเนี่ยแหละ เนี่ย ดอกเขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้เลย แบบละเอียดมาก สวย เอ่อ มีอะไรอีก ต้นเนี้ยค่ะ บานไม่รู้โรยญี่ปุ่นยังอยู่นะ <laughs> หลายเดือนแบบมาก แต่ว่าเขาจะเริ่มรกแล้ว เดี๋ยวก็คือต้องตัดแต่งให้ต่ำแล้วก็ให้แตกใหม่นะคะ ตรงนี้จะมีต้นที่มันมีสามสีอะ พุทธสามสี ข้างหลังจะเป็นชบาด่างแดง ซึ่งตอนนี้เพิ่งถูกตัดแต่งไปดอกยังไม่ออกนะคะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรละ ฝั่งนี้ก็จะมี เอ่อ ตรงนี้จะเป็นโซนกระเจียวนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็อันนี้จะมีเข็มสามสี แล้วก็ต้นบอนที่เราย้ายมาจากหน้าบ้านนะคะ ต้นจันผานี่เดี๋ยวน่าจะต้องย้ายอีก เพราะว่าเนี่ยค่ะ ทางเดินตรงเนี้ยมันขวางทางเดินนิดนึง เพราะว่าตอนที่ย้ายมาก็คือเอามาปักเฉยๆแหละ เพราะเขาหัก เขาหักต้นเนี้ยเขาหักจากต้นนี้ค่ะ ก็เลยเอามาปักแล้วเขาติด แต่ก็ปักตั้งแต่ย้ายมา <laughs> อยู่บ้านหลังนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมียี่โถใหญ่มากซื้อมาตั้งแต่แค่ต้นเล็กๆนะคะ กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ไปละ ตรงนี้ก็จะมีอ่าเกล็ดแก้วค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เราปลูกเกล็ดแก้วไว้อีกนิดหน่อยนะคะ นี่ ตรงนี้เราเราไม่รู้ชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเหมือนน่าจะติดมากับบ้านเก่าแล้วเขาก็ เขาก็ขึ้นเองแล้วก็กลายเป็นพืชคลุมดินไปตรงเนี้ยสวยดีเหมือนกันนะเห็นบางบางร้านที่เขาขายเขาทำเป็นกระถางแขวนก็มีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ ที่ไปซื้อมาปีนี้ปลูกปีนี้นะคะนี่ สวยมากดูสิ สวยด้วยตัวของเขาเองเลยคือสวยมากๆเอาไปตัด ปักใจกันก็จะยิ่งสวยนะดูสิคะ สีสวยมาก ตอนนี้อย่างเงี้ยฉากหลังตรงเนี้ยที่เป็นพวกกระเจียวเริ่มที่จะแบบว่าล้มไปละ แต่ก็ตามฤดูกาลนะคะ ฝั่งนี้ตรงนี้จะมี หนวดปลาหมึกนะคะด่างค่ะใบก็สวยอยู่นะ ตรงนี้จะมีต้น ต้นปาล์ม เนี่ยค่ะต้นลิ้นมังกรที่ที่เขาโดนน้ำเยอะๆแล้วก็เอามาใส่ กระถางไว้นะคะนี่ ตอนนี้ซุ้มทางเดินนะคะถ้าอยู่ดูจากฝั่งเนี้ยมันก็จะ เริ่มเริ่มชิดกันแล้วนะเพราะว่าอันนี้คือตั้งใจที่จะเทรนให้เขา ข้ามซุ้มมานะคะแล้วก็ให้เขาเป็นแบบซุ้มซุ้มธรรมชาติเลย นี่ ตรงนี้ต้นสาวสันกำแพงนะคะตอนที่ลงปีแรกคือแบบแทบเกือบจะไม่รอดเลย เพราะว่าวันนั้นมันมันเหมือนมันร้อนมากแล้วแต่ตอนนี้คือน่าจะเข้าปีที่สองหรือสามแล้วเขาเริ่มโอเคละใบเขาสวยเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวหันย้อนหลังมาให้ดู โซนข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นต้นพวกไทรแล้วก็พวก ต้นต้นนี้รู้สึกจะชื่อต้นมีสตางค์นะแล้วก็ อันนี้ชื่อต้นอะไรนะลืม <laughs> จำชื่อไม่ได้ละใครจำชื่อได้บ้างคะต้นเนี้ยมันใหญ่มากเลยอะซื้อตั้งแต่ต้นเล็กนะคะ นี่หันมาฝั่งนี้ค่ะสาวสันกำแพงจะอยู่ตรงกลางนะคะเป็นวงเวียนเล็กๆนะคะแล้วก็ตรงนี้จะมีต้นม่วงอินทนินค่ะนี่เดี๋ยวช่วงหน้า หน้าร้อนเขาจะมีดอกสีม่วงนะคะด้านล่างตรงนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะเป็นสวนสีม่วงของแม่นะคะ ก็จะมีพวกไม้ใบสีม่วงอะไรเงี้ยต้นกาบหอย แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นพับพลึงแดงนะคะใบเขาจะออกสีม่วงนิดหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นไซกลูเซียซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราน่าจะตัดเป็นวงกลมดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่ ไม่แข่งกับต้นอื่นเพราะว่ามันจะได้แบบว่าคือถ้าเอาสูงขึ้นมาก็ กลัวจะแบบว่า มันไม่เด่นเท่าไหร่เพราะมันมีต้นไม้ใหญ่สองต้นอยู่ด้านข้างกันเลยค่ะเนี่ยอันนี้ต้นชมพู่ เดี๋ยวอันนี้ตัดเป็นวงกลมน่าจะดี โอเคค่ะวันนี้เบาๆเดินชมสวนแม่นะคะตอนนี้ ส่วนสวนโดยรวมก็คือ ไม่ค่อยมีอะไรค่ะก็ตัดหญ้าไปแล้วนัดก็ดูแลสวนไปนะคะตอนนี้นัดอยู่ข้างหลัง ตรงตรงโซนโน้นก็จะเป็นสวนเกาะกลางนะคะ แต่โอเควันนี้โฟกัสที่สวนของแม่นะคะพามาอัปเดตค่ะ ก็เขียวขจีนะคะถึงแม้ว่าบางต้นเนี่ยจะเอ่อเริ่มที่จะ จำศีลแล้วนะคะแต่ว่ายังมีต้นไม้อื่นๆที่ยังสวยอยู่ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะพามาเดินชมสวนนะคะ อัปเดตสวนของแม่นิดนึงนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะวิดีโอทำสวนด้วยตัวที่เราทำเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่ายังต้องออกไปทำงานอยู่นะคะ แต่ถ้ามีเวลาก็จะมาพาเดินชมสวนอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝากสวนไว้กับนัดก่อนค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ